ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ พบกับรายการพันแสงรุ้งค่ะ ในบรรดาผู้คนชาติพันธุ์ต่างๆ อันหลากหลายในประเทศไทย กลุ่มคนไทยเชื้อสายลาวมีอยู่มากที่สุดกลุ่มหนึ่งนะคะ นอกจากกลุ่มลาวอีสาน ซึ่งอยู่ทางภาคอีสานของไทยแล้ว ยังมีคนลาวอาศัยกระจัดกระจายตามภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะที่น่าแปลกใจก็คือที่ภาคกลางค่ะ มีอัตลักษณ์หลายอย่างแสดงความเป็นลาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีสีสันและสนุกมากก็คือเรื่องภาษา โดยมากคนลาวในภาคกลางนั้นอพยพมาในช่วงยุคต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งยังมีสงครามกวาดต้อนผู้คนที่สมัยโบราณเรียกว่าเทครัวกันมานะคะ วันนี้รายการพันแสงรุ้งไปพื้นที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะ ถือเป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มคนลาวหลากหลายและเป็นเสน่ห์อย่างยิ่ง วันนี้จะไปเยี่ยมเยียนกลุ่มคนลาวที่มีสำเนียงถิ่นหลวงพระบาง เขาเรียกตัวเองว่าลาวครั่ง เป็นอย่างไรติดตามค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ของที่ราบลุ่มสองฝั่งแม่น้ำนครชัยศรี ไม่ไกลจากกรุงเทพ ศูนย์กลางอำนาจยุครัตนโกสินทร์ ทำให้ผู้คนพากันลงหลักปักฐาน ทั้งคนไทยพื้นถิ่น คนจีนคนมอญ รวมถึงคนลาวและคนเขมร ที่ถูกเทครัวมาจากการทำสงครามระหว่างสยามกับอาณาจักรลาว สมัยต้นรัตนโกสินทร์
พื้นที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยค่ะทำไมถึงเป็นจุดที่มีชาติพันธุ์หลากหลาย
ก็เพราะว่าหนึ่งอยู่ใกล้เมืองหลวงงั้นเวลาได้เฉลยศึกมามักจะเอาไว้ใกล้ๆพระนครเพื่อที่จะให้เป็นค่าขอบขันธสีมาปลูกข้าวปลูกน้ำเอาเป็นเสบียงในการทำศึกต่อไปหรือจะใช้งานเป็นทหารเพื่อจะไปออกศึกก็ใช้
ค่ะ อื
ประชากรเหล่านี้ถ้าอย่างนครปฐมเนี่ยก็จะมีกลุ่มลาวลาวเวียงนะฮะ
ม
แล้วก็ลาวคลั่ง
ลาวคลั่ง
นะครับแล้วก็มีลาวซีลาวลาวใต้
ลาวใต้
ถ้าไปสืบสาแหลกดูจริงๆเนี่ยทั้งราชบุรีเพชรบุรีนครปฐมสุพรรณบุรี ลพบุรีเหล่านี้นะฮะก็จะมีชาวลาวเป็นส่วนมาก
คนลาวครั่ง อพยพจากหัวเมืองทางตอนเหนือของลาวเข้ามาอยู่ในสยามแถบลุ่มน้ำภาคกลางบริเวณพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีอุทัยธานีราชบุรีและนครปฐม ในจังหวัดนครปฐมมีคนลาวครั่งอาศัยอยู่มากที่สุดที่อำเภอดอนตูม
สวัสดีค่ะ นี่แม่แม่ค้าเป็นคนบ้านไหนคะ
ค่ะ
เป็นคนบ้านไหนคะ
บ้านนี้แหละค่ะห้วยด้วนค่ะ
เป็นคนบ้านนี้เลยห้วยด้วน
ค่ะ
เป็นคนลาวคลั่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เว้าลาวเป็นสาวลาวคลั่งหรือเปล่าเว้าลาวได้บอก
เราข้างนี่แหละ
อ่า
เพราะว่า เขาให้ความสำคัญกับ ชุมชนมาก แต่นับ ลูกยอลูกยอสุกก็หอม
อาจารย์วีรพงษ์มีสถานนักวิชาการด้านลาวศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดล ลงพื้นที่ศึกษาภาษาและวิถีชีวิตคนลาวครั่ง ที่ตำบลห้วยด้วน
ยังค่อยเอาใบมะกอกับคานี่
อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม
เครื่องแต่งแก้เครื่องแต่ง อันนี้แม่เฮ็ดมาจากปีแล้วนี่ เฮ็ดเครื่องตั้งแก้นี่
หลายปีแล้วสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วมั้ง
สิบกว่าปีแล้ว ดูหน้าตา ผู้คนแล้วก็เครื่องแต่งกาย ทรงผม ภาพก็บอกเล่าถึงชุมชนในเมื่อประมาณสัก สี่สิบปีได้ โดยประมาณนะฮะจริงๆต้องไปถามผู้ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าภาพเหล่านี้ถ่ายเมื่อไหร่ยังไงยังไง
เราพอจะสอบถามภาษาได้จากบ้าน
คนนี้เหมือนเหมือนเหมือนโยมวงพ่อก็
เออ
ไพโรจน์
อันนี้ยังบอกบอกภาษาลาวอยู่บ่
อ่าว้าว
อันนี้ภาษาลาวบ่
ลาว
แม่บอกภาษาลาวได้บ่
ภาษาลาวมีหลายสำเนียง คนลาวครั่งที่ดอนตูมนครปฐมมีสำเนียงแบบลาวหลวงพระบางจริงหรือไม่
ยืนอยู่ในบนมีผู้ใดเกิดทันอยู่เนาะ
โย
ก็
ทันแล้ว
ทัน
อ่ะ
นี่ทัน
เนี่ยทันก็หลวงพ่อวงทันทันแต่ตอนนั้นตอนตายยังจำได้จำได้เดี๋ยวบ่ได้
ทันแต่ยังน้อยอยู่
นี่ก็พูดภาษา
นี่เราเราคัง
ที่นี่หมดเลยนะ เราคังเหรอเราคัง
เออเราคัง
เว้าเหล่าครั้งกันหมู่บ้านเหล่าครั้ง
ครั้ง เออ
ภาษาลาวจัดอยู่ในภาษาตระกูลไทยมีคำศัพท์พื้นฐานร่วมกัน
พี่ดูเช็ค
ถ้าอยากรู้ว่าภาษาลาวที่ได้ยินเป็นลาวถิ่นไหน
น่าสนใจจัง
ครั้งก็เอิ้นที่ตุปา
ฟังกันที่เสียงวรรณยุกต์ค่ะ
ถามเป็นอันนี้ก่อน
อะไร
อ่าอันนี้ภาษาลาวเอื้อนอย่าง
หู
หู
เอิ้นหูคือกัน
หู
เออ
หูนะ
เออหู
แล้วอันนี้เด้
ตา
ตา แล้วถามว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหน
บ้านเจ้าอยู่ที่ใดอย่างเงี้ย
บ้าน เออบ้านอยู่ที่ใด
บ้านอยู่ที่ใด
อืมอยู่ใดที่อยู่ใดนะโดย
พ่อเขาออกถูกไหมเนี่ยบ้านเจ้าอยู่ใดเนี่ย
เออ เออถูก
ออกเสียงตามพ่อดิ
เออ
บ้านเจ้าอยู่ใด
อ่าบ้านเจ้าอยู่ใด ขอถามพ่อเหมือนกับที่ถามแม่เมื่อกี้นะฮะควายอยู่ทุ่งม้าอยู่วัด
ก็ฝ่ายอยู่ทงหมาอยู่วัด
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่ใส่หม้อหน่อไม้ส้ม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
วันนี้อาจารย์วีรพงศ์เตรียมตารางทดสอบเสียงวรรณยุกต์ภาษาตระกูลไทยถิ่นมาด้วย เพื่อตรวจสอบว่า ภาษาลาวคลั่งที่ดอนตูมเป็นภาษาลาวสำเนียงหลวงพระบางจริงหรือไม่
ถามว่า กินข้าวกับผักต้มออกเสียงให้ฟังหน่อย
กินข้าวกับผักต้ม
ทำไมไม่ไปทำงาน
เป็นหยังบ่ไปเฮ็ดงาน
ทำอะไร
เฮ็ดอิหยัง
เช็ดอีหยัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากมาเรียนภาษาลาวใครมาหาคุณพูดเป็นภาษาลาวคางว่าจังไง
ใครมาหาเจ้า
ทำอะไร
เฮ็ดหยัง
เห็ดยั่ง
มาเฮ็ดหยัง
บ้านคุณอยู่ที่ไหน
บ้านเจ้าอยู่ใด
บ้านเจ้าอยู่ใด
อ่ามะละกอเอิ้นมะละกอ
มะละกอ
อ่าบ่ได้เอิ้นแบบลาวอีสาน
นะครับ อืมอืมกินข้าวกับต้มผัก
กินข้าวกับต้มผัก
อีกทีนะ
กินข้าวกับต้มผัก
ในกลุ่มคนสูงอายุจนถึงวัยกลางคนยังใช้ภาษาลาวครั่งกันอยู่มากแต่เยาวชนคนรุ่นใหม่พูดลาวไม่ค่อยได้แล้วน่าเสียดายค่ะ
โอ้แต่ก่อนป่าเยอะ โอ้แถวนี้ก็ต้องคุยแล้วแล้วเรื่องป่ามุยกันอดพอเข้าหน้าปีโอ้โหกบไปห้องให้เพียกพักอึ้งห้องกินกันมาเป็น เอาแท้ๆไปพักเดียวนะ
หลังจากที่เดินสำรวจเรื่องภาษาของคนในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
โดยสรุปแล้วมันจัดอยู่ในหมวดตระกูลไหนไหมคะอาจารย์
สำเนียงเหมือนกับ ชาวลาวในหลวงพระบางหลวงพระบางก็จะมีเสียงคล้ายๆกับที่จังหวัดเลยแล้วก็แถวเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักหล่มเก่าอย่างเงี้ยฮะพูดลักษณะคล้ายๆกันนี่นี่ด้วยเรื่องของวรรณยุกต์นะ แต่ว่าน่าสังเกตดูว่าคำศัพท์ที่นี่ก็จะมีความ ลักษณะคล้ายๆเป็นภาษาภาคกลางมากขึ้นหรืออย่างคำว่า ไปไปใส ที่ที่ของลาวที่อื่นนะฮะที่นี่ก็จะเป็นว่าไปได
อื
มาแต่ได
มอืม
ก็ก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้
เริ่มทำการประชุมนะครับช่วงนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้มาสักนิดหนึ่งนะครับไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
แม้คนลาวครั่งจะเป็นคนกลุ่มใหญ่สุดในอำเภอดอนตูมแต่ก็อยู่ร่วมกับคนลาวกลุ่มอื่นทั้งลาวใต้และลาวโซ่ง
อายุเจ้าเท่าไหร่แล้ว
ทีมงานเลยขอโอกาสนัดเจอกับคุณลุงคุณป้าที่เป็นลาวกลุ่มต่างๆในดอนตูมค่ะ
โอ้เนี่ยถ้าบ่มาเฝ้าอยู่บ่ได้หรอกมั้งเนี่ย เฝ้าแท้เฝ้าว่า
ป้าโป่งค่ะสาวลาวครั่งบ้านทุ่งผักกูด
ลาวส่งนี่ลงมาที่อยู่ก็เวียดนามเวียดนามเยอะ เวียดนามเยอะเขาเลยทำเนียมแบบเดียวกันเม็ด มีเพื่อนๆไปว่า
ลุงพรหนุ่มลาวโซ่งบ้านหัวถนนเข้ามาเป็นเขยลาวครั่งสี่สิบปีแล้วค่ะ
ให้ใส่เสื้อฮีมา
ไปโป้งเจ้าว่าบ่ภาษาส่งเนี่ยคอยว่าพ่อกับภาษาอังกฤษ นอกนะ
ป้าถิ่นอ่อนปิดาสาวลาวใต้จากอำเภอกำแพงแสนเป็นสะใภ้ที่นี่ค่ะ
ไปไหนมาของภาษาป้าจะเรียกว่าอะไร
ไปใดมา
ของพ่อ
ไปก็เรามาเลย ไปก็เรามาเลย
ไปก็เรามาเลย
เออไปไหนมาเนี่ยไปก็เรามาเลย
พี่ว่ายังไง
ถ้าไปใดก็ไปสีใด
ไปสีใด
ไปใดมา
ไปสีใด
มาอยู่ร่วมกันได้นี่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะเรื่องของ ของการ
ถึงจะเป็นคนลาวเหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันในเรื่องภาษา
อ๋อไม่พกภาษาไอถ้าถามว่าทำอะไร
ก็ว่าเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดอีหยัง
จ้ะ
กุลาก็ว่าเอ็ดทางเลย เอ็ดทางเลย
เฮ็ดทางเลย
เออเอ็ดทางเลย
เอ็ดทางเลย
เออเอ็ดทางเลยเนี่ย
ทำอะไร
เฮ็ดอีหยังกัน
เฮ็ดอีหยังกันนะครับถ้าบอกว่าคุณจะไปไหน
อ๋อเจ้าอีไปได้
เจ้าที่ไปได้
เจ้าอีไปได้
เจ้าอีไปได้
มึงไปก็เลย มึงไปก็เลย
วิ่งไปกันเลย
มึงไปก็เลย
เจ้าไปได้กัน
เจ้าที่ไปได้กัน
คุณป้าคุณลุงเล่าเกร็ดสนุกสนุกเกี่ยวกับการใช้ภาษาลาวต่างกลุ่มให้ฟังค่ะ
อันนี้ไปเป็นลูกไผ่เขาเนาะใหม่ๆปวดหัว เออไปอยู่กับเขาโอ้ฟังเขาบ่ฮู้เรื่องอะเนาะเขาใส่ให้เอา บ้านเฮาก็เอิ้นเก้าอี้ก็เอิ้นเก้าอี้เนาะ เขาเอิ้นกระตังกระตัง
อ๋อกระตัง
เออกระตังก็มันเป็นอย่างไดเนาะกระตังเนี้ยว่าเนาะ
ภาษาไทยก็คือตัง
ก็คือเก้าอี้ตัวเตี้ย
เตี้ย
เออ
เป็นกระตัง
บ้านเฮาบ่มีเนาะตอนนั้นนะโหบ่
บ่บ่ฮู้หรอกบ่ได้เอิ้นเก้าอี้เขาเอิ้นโต๊ะอ่ะยังเข้าไปโรงเรียนน่ะนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะเขา
เออ
โต๊ะ
ก็ทั้งหมู่บ้านอ่ะหมู่
คนลาวในอำเภอดอนตูมอยู่ร่วมกันมานานเรียนรู้ปรับตัวกันไปจนเกิดเป็นมิตรภาพที่งดงาม
เป็นลูกไผ่ส่งก็คือส่งยังหนัง
เนี่ย
ผมมุ่งผมมวยคือส่งอ่ะ
ช่วงที่เขาคุมมานะไอ้พวกเขาพวกพ่อแม่ผู้ใหญ่ก็อยู่ในความรับผิดชอบเขาก็ต้องรู้จักข้อกฎหมายทุกคน
คุณลุงบุญเรืองปาแสนกุล
อันนี้ของของลาวครั้งเนี่ย
คนเก่าคนแก่ชาวลาวครั่งบ้านกงลาด
อันดับหนึ่งก็คือเชื่อในเรื่อง
เล่าถึงความทรงจำในอดีต
สมัยก่อนนะ ที่จำความได้เนี่ย มันบ่มีมีแต่คนจีนเข้าขยันใช่ไหมเข้ามาอยู่แล้วเขาก็เฮ็ดสวนในปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกผัก ของกินนะนะของที่คนจีนเข้ามานะเขาก็หาบใส่หาบมาในหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอามาแลกข้าว
อืม
มาแลกข้าวพวกพวกข้าวข้าวข้าวมีข้าวอยู่ในยุ้งในช่างก็เอาข้าวมาแลกข้าวเริ่มมีการผสมเชื้อชาติพันธุ์ระหว่างคนไทยกับคนลาวในแถบนี้
เราปลูกข้าว
คนลาวมาแต่งงานอยู่นี่คนลาวไปแต่งงานนี่คนไทยไม่เกิดสับสนขึ้นมา ช่วงระยะหลังยี่สิบปีมานี่สิ่งที่คนไทยบอกกินปลาแดกปลาร้าปัจจุบันนี้คนไทยแถวนี้เฮ็ดปลาแดกปลาร้าขายเฮ็ดปลาส้มปลาใจขายคนลาวยังสู้บ่ได้เลย
คนลาวครั่งนี่ไม่ได้กินข้าวเหนียวตั้งแต่แรกเริ่มเหรอคะ
ที่นี่บ่ได้กินเลยกินข้าวเจ้ามาตลอดแล้วก็บ่เป็นประเพณีแบบแบบลาวอีสานนะมีสำรับกับข้าวเดิมทีก็คงจะข้าวเหนียวจิ้มแต่ยูนมานะอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่เป็นคนไทยล้อมนี่เนี่ยมันก็เลยวิวัฒนาการตัวเองปรับตัวเองให้เข้ากับพื้นที่
ค่ะ
เฮ้ยบอกข้ามมาให้กินน้ำบ่เย็นนะโอ้ยจะป้าหวานวันนี้บอกน้ำส้มมามันหิ้วค่ะ
อันนี้ ห้าเมตร
มันก็ไปอยู่นะกันน้องก็ได้ปะ
แล้วไปค่ายนั้นมาแล้วนะโอ้ย
เออบักพริกกะยูนี่สนุกแกกับเขา แต่แต่กำไรยังเลือกออกอยู่นะนะกำไร
เออ นั่นนะนั่นนะมัน
ฮะ
มันไอ้นี้
ได้
ภาษาลาวสำเนียงถิ่นหลวงพระบางนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นลาวครั่งชัดที่สุด
มันเป็น มันค้างคืนแล้วนั่นนะ
ส่วนวิถีความเป็นลาวผสมผสานกับกลุ่มอื่นๆในพื้นที่ แม้แต่อาหารการกินก็ยังสะท้อนถึงการปรับตัวของคนลาวครั่งวันนี้เข้าครัวทำกับข้าวค่ะ แกงผำค่ะป้าพวนเล่าว่าคนรุ่นก่อนนิยมแกงใส่น้ำใบย่านางเติมปลาร้าด้วยหอมๆแบบคนลาว แต่ระยะหลังนิยมแกงใส่กะทิเหมือนคนไทย
แต่แต่ป้าชอบใส่ใบยะนาง
ใช่ใบยานางใช่ปลาแดกยังตะกอนนั่นนะ
อืม
ตะกอนตะพอตะแม่จะ
ใส่ใบยะนาง
ชอบแบบใส่ใบยะนางมากกว่า
ยา
ใส่ใบยะนางแล้วก็แล้วแกงป่าด้วย
เพราะว่า อ๋อ
ถ้าถ้าแกงหมูนี่สู้ป่าไม่ได้
แล้วอย่างพี่ลำพึงชอบแกงผำแบบใส่กะทิอย่างนี้หรือว่าเป็นแบบใบยะนาง
ชอบกะทิ
กะทิเหรอคะอืม
นะ
แซ่บ
เซฟวัน พอดีหิวข้าวพอดี
กินข้าวเจ้าไม่กินข้าวเหนียว แกงผำใส่กะทิแทนใบย่านางเป็นการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยพื้นถิ่น
เอาไหม เอาไหม ล้างพริกทิ้งเมื่อเช้า ลองกินขนมจีนแกงข้ามกัน
คนลาวครั่งที่อำเภอดอนตูมแต่งกายเหมือนคนไทยพื้นถิ่นทั่วไปชุดลาวครั่งดั้งเดิมเป็นอย่างไรไม่มีใครทราบแน่ชัด ทุกวันนี้คนที่นี่พยายามฟื้นฟูชุดลาวครั่งขึ้นมาใหม่ค่ะ
อืมบ้านสวย มาดู แล้วถ้าเป็นสมัยรุ่นคุณแม่คุณคนแก่คนเฒ่าที่เราจำได้เนี่ยค่ะเขาเขาแต่งตัวแบบไหนคะสมัยก่อน
ของกระเช้าส่วนมากจะเป็นจุงกระเบน
จุงกระเบนอันนี้ตรงกันหมดเนาะ
จุงกระเบนผ้าลายไทย
ผ้าลายไทยด้วย
จะเป็นผ้าลายไทยนะคะ
ค่ะ
ชอบจริง
ตอนที่มันหายไปจากหมู่บ้านนี่เคยรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้แต่งเหมือนเมื่อก่อนเลย
ชอบใจ แต่ก่อนไม่แต่งหรอกแต่เพิ่งมาแต่งเร็วๆนี่เอง
อืม
ตอนที่เขาจัดกันนี่เอง
แล้วพอครบชุดแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายใจ
สวยแล้ว
แต่งตัวว่ามันสวยแล้ว แต่ไม่สวยก็ไม่รู้แต่ว่าสวยแล้วตัวเองก็ว่าตัวเองสวยเลย
แล้วคุณยายใส่คลุมมาทำไม
ผ้าสิ้นเสื้อคอเลยและผ้าเบี่ยงสีแดงเป็นเครื่องแต่งกายของชาวลาวครั่งอำเภอดอนตูมยุคฟื้นฟูใหม่ ชุดเก่งเวลาออกงานค่ะ
แล้วอย่างสมัยก่อนถ้าเอาถามคุณยายก่อนว่า
บ้านทุ่งผักกูดและบ้านกงลาด เลิกทอผ้ามาเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว
เขาเสียไปก่อนเขาเขาเสียไปก่อน
ความทรงจำเรื่องผ้าค่อนข้างลางเลือน มีบางบ้านเท่านั้นที่ยังจดจำคำบอกเล่าจากปู่ย่าตายายได้
คือทอกันเกือบทุกบ้านเลยไหมคะ
ทุกทุกบ้านเนี่ยเมื่อก่อนทุกบ้านนะ
บ้านในก้อนเขาเฮ็ดกันเอง
อ๋อ
สมัยก่อนทุกบ้านนะสมัยทวดสมัยไม่คุณนะ
อ๋อ
อืม
คือสมัยคุณแม่ของคุณยายนี่ยังทออยู่
ทออยู่
แล้วคุณยายทอได้เหมือนทอได้ไหมคะ
อืม บ่เคยหัดเลยพอพอจากนั้นก็เขาก็เลิกกันแล้วก็ พอยายอายุได้ สิบกว่าขวบเขาก็เลิกกันหมดแล้วบ่ได้ทอแล้ว
บ่ได้ถามแม่
บ้านหลังนี้มีผ้าสิ้นโบราณสืบทอดจากรุ่นคุณยายถึงรุ่นคุณแม่
อืม อันนี้ก็เหมือนกัน อืมมันเย็บเพิ่มตรงนี้
ผ้าอายุกว่าร้อยปีค่ะ
แต่ยังทันเห็นตอนที่เขาทำสีสมัยนั้นไหมคะ
ไม่บ่เห็นหรอกแต่ได้ยินแม่ว่าอีกที
แม่
ว่าสี่
สี่ครั้ง
แม่เว้าว่าสี่ครั้ง
สี่ครั้ง สีแดงเนี่ยจะเป็นสี่ครั้งสี่ข้อง
สี่ครั้งนี่เป็นสี่ครั้งเขาก็ว่า
คนขี้ครั้งเขาก็เลยเอิ้นเหล่าครั้ง
ที่ผ่านมาคนลาวครั่งต้องเผชิญกับการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ก็คือความเชื่อดั้งเดิม แม้จะนับถือพุทธศาสนาแต่ก็มีความเชื่อเรื่องผี กลุ่มหอผีเจ้านายจำนวนเจ็ดหลังคือสัญลักษณ์แห่งความเชื่อดั้งเดิม หากเดินทางมาที่อำเภอดอนตูมเห็นหอผีเช่นนี้รู้ทันทีเลยค่ะว่าหมู่บ้านคนลาวครั่ง คนลาวครั่งที่นี่นับถือผีเจ้านายและผีเทวดาเป็นสิ่งสูงสุด ผีเจ้านายเป็นผีใหญ่สามารถดลบันดาลทุกสุขแก่คนในชุมชน ส่วนผีเทวดาเป็นของรักษาที่ดูแลลูกหลานในแต่ละสายตระกูล
สาธุสาธุสาธุ พอเจ้าหิ้งแม่เจ้าหอเจ้าหยอแม่แก้วหนังต้องพี่น้องพิชลูคูยา วันนี้วันพระสิ้นเดือนเอาบตุดขึ้นแห้งให้ให้หับหอตนทุกโตมัวหัวหัวควัน
อาหาร ภาษา เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของคนลาวครั่งที่นี่ปรับเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรมไทยพื้นถิ่นที่อยู่โดยรอบ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คู่กับชุมชนลาวครั่งดอนตูม คือความเชื่อสูงสุดที่มีต่อผีเจ้านายและผีเทวดา อะไรที่ทำให้ความเชื่อดั้งเดิมของคนลาวครั่งยังคงอยู่ท่ามกลางยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลง ถือเป็นพันแสงรุ้งตอนที่มีเสน่ห์เป็นอย่างมากเลยนะคะได้ฟังสำเนียงถิ่นลาวหลวงพระบางอันไพเราะสุดๆเลยด้วยอัตลักษณ์ทางด้านภาษาและพิธีกรรมความเชื่อของลาวครั่งยังมีอยู่มากเลยทีเดียวค่ะ และความเชื่อที่สำคัญยิ่งของคนลาวครั่งที่ยังรักษาไว้อย่างเป็นอัตลักษณ์และมีความเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆคือความเชื่อเกี่ยวกับผีเจ้านายและผีเทวดาแน่นอนที่สุดพันแสงรุ้งไม่พลาดสัปดาห์หน้าเราจะพาไปดูพิธีเลี้ยงปีผีเจ้านายที่บ้านทุ่งผักกูดอยู่ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมอย่าพลาดนะคะส่วนใครอยากจะได้ ดี วี ดี เขียนจดหมายแสดงความคิดเห็นต่อรายการพันแสงรุ้งแนะนำว่าอยากจะให้พัฒนาอะไรแบบไหนหรือมีความคิดเห็นอย่างไรต่อรายการของเราส่งมาที่ พัน เอส อาร์ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ส่วนจดหมายหรือไปรษณียบัตรส่งมาที่ตู้ปนยี่สิบห้า ปทฟสามแยกลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งค่ะทุกความคิดเห็นเราจะรับไว้และนำมาพัฒนารายการของเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการของรายการพิเศษฝ่าวิกฤตน้ำท่วมทางไทย พี บี เอส สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะวันนี้พบกับคุณประวีณมัยบ่ายคล้อยและดิฉันพรวดีลาธนาดีค่ะวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะคุณประวีณมัยที่เรียกได้ว่าสถานการณ์น้ำในถนนสายหลักไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีรังสิตพหลโยธินรัชดาภิเษกต่างมีระดับที่ลดลงนะคะบางจุดบอกว่าสามารถที่จะมองเห็นเส้นของแนวถนนได้แล้วนะคะนี่ก็เป็นผลมาจากการที่คลองบางซื่อสามารถระบายน้ำได้ดีขึ้นนะคะโดยตรงจุดนั้นทางกทมได้ระดมเครื่องสูบน้ำสูบน้ำอยู่ตลอดเวลาจนทำให้สามวันที่ผ่านมาแต่ละวันระดับน้ำที่คลองบางซื่อลดลงกว่าสิบเซนติเมตรค่ะตอนนี้ภาพรวมของคลองในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะคลองมหาสวัสดิ์ก็ยังคงมีระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ยังคงมีน้ำไหลหลากลงสู่พื้นที่ฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานครค่ะขณะเดียวกันคลองหกวาสายล่างนะคะตอนนี้ระดับน้ำก็ถือได้ว่ายังคงทรงตัวแต่ว่าก็ยังคงมีน้ำไหลลงสู่พื้นที่ฝั่งตะวันออกนะคะทำให้ตอนนี้ค่ะต้องจับตาเป็นพิเศษพื้นที่ทั้งสองฝั่งคือฝั่งตะวันตกและตะวันออกนะคะทางฝั่งตะวันออกตกเองตอนนี้ก็ยังคงเป็นห่วงเรื่องของถนนพระรามที่สองค่ะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี
ค่ะ